ลองนึกภาพนะครับ ปี 1991 ในหมู่บ้านเล็กๆ ห่างจากเมืองโคราชไปทางเหนือ 45 กิโลเมตร นักโบราณคดีกำลังขุดดินอย่างระมัดระวัง เมื่อขุดลงไปลึกถึง 5 เมตร สิ่งที่พบทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงัก โครงกระดูกมนุษย์ 10 ราย นอนเรียงรายใต้ดิน หันหน้าไปทางตะวันออก ข้างๆ มีเศษเครื่องปั้นดินเผาที่ถูกทุบแตก แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ โครงกระดูกทั้งหมดไม่มีกะโหลกศีรษะ นักโบราณคดีเริ่มค้นหารอบๆพื้นที่ จนในที่สุดพวกเขาพบมัน กะโหลกศีรษะทั้ง 10 กะโหลกถูกฝังห่างออกไปจากร่างถึง 500 เมตร เกิดอะไรขึ้นเมื่อ 3,000 ปีก่อน ทำไมผู้คนเหล่านี้ถึงถูกปฏิบัติแบบนี้ และใครคือคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะไปไขปริศนาแห่งบ้านประศาสน์แหล่งโบราณคดีอันดับ 2 ของไทย แต่กลับเป็นที่ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อ บ้านประศาสน์เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ริมฝั่งแม่น้ำธารปราสาท ห่างจากปราสาทหินพิมายเพียง 15 กิโลเมตร ชาวบ้านรู้มานานว่าใต้บ้านมีของเก่าฝังอยู่ แต่ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกรมศิลปากรเข้าสำรวจในปี 1980 และเริ่มขุดค้นจริงจัง ปี 1991 สิ่งที่พบเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาล บ้านประศาสน์มีอายุกว่า 3,000 ปี เป็นหลักฐานอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ยุคสำริดก่อนสุโขทัย ก่อนอาณาจักรขอม แม้แต่ก่อนที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าประเทศไทย นี่คือแหล่งโบราณคดีอันดับ 2 ของประเทศ รองจากบ้านเชียง ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ แต่คนไทยกลับไม่ค่อยรู้จัก และที่พิเศษกว่าบ้านเชียง บ้านประศาสน์ไม่ได้แค่แสดงวิวัฒนาการเทคโนโลยี แต่แสดงวิวัฒนาการของความเชื่อ ผ่านหลุมขุดค้น 3 หลุม แต่ละหลุมบอกเล่าเรื่องราวของคนต่างยุค และวิธีฝังศพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลุมขุดค้นที่ 1 ลึก 5.5 เมตร เป็นเหมือนบันทึกประจำวันของโลกโบราณ แต่ละชั้นดินคือช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ มีโครงกระดูกและหม้อดินเรียงราย ยุคที่ 1 ยุคสำริดตอนต้น 3,000 ปีก่อน ชั้นล่างสุดเก่าแก่ที่สุด พบโครงกระดูกนอนหันหน้าไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ข้อเท้าถูกผูกไว้ ข้างๆ มีหม้อดินสีแดงลวดลายเชือก กำไลหอย ลูกปัดหิน และเครื่องประดับสำริด สิ่งนี้บอกว่า คนในยุคนั้นเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ใส่ใจกับคนที่จากไป ต้องการให้พวกเขาเดินทางไปโลกหน้าอย่างสบาย และมีช่างฝีมือในการทำสำริดแล้ว ยุคที่ 2 ยุคสำริดตอนกลาง 2,500 ปีก่อน ขึ้นมาอีกชั้น เห็นการเปลี่ยนแปลง ไม่ผูกข้อเท้า ไม่มีทิศทางแน่นอน เครื่องประดับลดลงมาก ทำไม นักโบราณคดีคิดว่า อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม มีความเชื่อใหม่เข้ามา หรือเกิดวิกฤตบางอย่าง ยุคที่ 3 ยุคเหล็กตอนต้น 2,000 ปีก่อน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หันหน้าไปทางตะวันออก และที่น่าสนใจคือ เครื่องปั้นดินเผาทุกใบถูกทุบแตกอย่างตั้งใจ แล้ววางรอบร่าง ทำไม ต้องทุบ บางคนว่ามันเป็นพิธีกรรม ปล่อยวิญญาณของสิ่งของให้ไปกับผู้ตาย บางคนว่าเป็นการแสดงความเศร้าโศก ไม่ว่าจะอย่างไร มันบอกว่าความเชื่อในยุคนี้ลึกซึ้งมาก ยุคที่ 4 ยุคเหล็กตอนปลาย 1,500 ปีก่อน ชั้นบนสุด หันหัวไปทางเหนือ มีเครื่องเขินดำพิมาย เครื่องประดับสำริดและลูกปลัดแก้ว และที่น่าสนใจคือ เขาใส่เมล็ดข้าวไว้ใกล้กะโหลกและร่าง ข้าวกลายเป็นสัญลักษณ์ชีวิตใหม่ในโลกหน้า บอกเราว่าคนปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก มีความผูกพันกับนาข้าวมาก จนต้องเอาไปด้วยแม้ตอนตาย 4 ยุค 4 วิธีฝังศพ แต่มีสิ่งเดียวคือ ความรักและความเคารพต่อคนที่จากไป หลุมที่ 2 เล็กกว่า ลึก 4.5 เมตร แต่สิ่งที่พบสำคัญมาก หัวพระพุทธรูปสไตล์ทวารวดี ทวารวดีคืออาณาจักรชาวมอญที่เจริญในศตวรรษที่ 6 ถึง 11 มีศูนย์กลางที่นครปฐม การพบหัวพระนี่บอกว่าในศตวรรษที่ 8 ถึง 9 มีชาวมอญอาศัยอยู่ หรืออย่างน้อยมีการค้าขายกับอาณาจักรทวารวดี นี่คือหลักฐานว่าบ้านประศาสน์ไม่ได้โดดเดี่ยว มันเชื่อมโยงกับเครือข่ายการค้าและวัฒนธรรมขนาดใหญ่ทั่วภูมิภาค พุทธศาสนาเริ่มแผ่เข้ามาแล้ว ผู้คนมีความเชื่อใหม่ พิธีกรรมใหม่ แต่นั่นยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง และตอนนี้เรามาถึงหลุมที่ 3 หลุมที่เต็มไปด้วยปริศนา เมื่อมองลงไป คุณเห็นโครงกระดูก 10 ราย นอนเรียงราย หันหน้าไปทางตะวันออก เศษเครื่องปั้นดินเผาถูกทุบกระจายรอบตัว ดูเหมือนการฝังศพปกติในยุคที่ 3 แต่มีอะไรผิดปกติอย่างมาก โครงกระดูกทั้งหมดไม่มีกะโหลกศีรษะ กะโหลกถูกฝังแยกออกไปถึง 500 เมตร นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ นี่คือการกระทำที่ตั้งใจ แต่ทำไม ทฤษฎีที่ 1 การประหารชีวิต ทฤษฎีแรกคือการประหาร อาจเป็นการลงโทษ เชลยศึก หรือการบูชายัญ แต่ถ้าเป็นแค่นั้น ทำไมต้องจัดพิธีกรรมขนาดนี้ ทำไมต้องทุบเครื่องปั้นดินเผา ทำไมต้องจัดร่างอย่างเป็นระเบียบ ทฤษฎีที่ 2 พิธีกรรมทางศาสนา บางคนเชื่อว่านี่เป็นพิธีกรรมพิเศษ การแยกหัวจากร่างอาจเป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณกลับมาหลอกหลอน หรือตรงกันข้าม เป็นการปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระ แต่ทำไมต้องฝังห่างถึง 500 เมตร ทฤษฎีที่ 3 การป้องกันโรคระบาด อาจเป็นผู้ตายด้วยโรคระบาด คนโบราณเชื่อว่า โรคมาจากวิญญาณร้าย การแยกหัวและฝังห่างกัน ป้องกันไม่ให้โรคกลับมา 500 เมตร อาจเป็นระยะที่คิดว่าปลอดภัย ทฤษฎีที่ 4 การย้ายถิ่นฐาน อาจเป็นไปได้ว่า ร่างถูกฝังในช่วงหนึ่ง แต่หลายปีต่อมา ชุมชนย้ายออกไป เมื่อกลับมา เขาขุดกะโหลกบรรพบุรุษขึ้นมา เพื่อนำไปฝังที่ใหม่ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างกะโหลกถูกฝังแยกจากร่าง ความจริงคืออะไร จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่มีคำตอบแน่ชัด หลุมที่ 3 ยังคงเป็นปริศนาที่รอคำตอบ แต่อาจจะนั่นแหละคือความสวยงาม มันเตือนเราว่ายังมีอีกมากมายที่เราไม่รู้เกี่ยวกับอดีต ยังมีอีกมากมายที่รอค้นพบ อาจจะในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้น เราจะหาคำตอบได้ แต่ตอนนี้ปริศนายังคงเป็นปริศนา จากหลักฐานที่พบ นักโบราณคดีฟื้นฟูภาพชีวิตของพวกเขาได้ อาชีพและทักษะ ผู้คนปลูกข้าว ทำนา มีควายช่วยไถ เลี้ยงสุกร วัว ไก่ บางส่วนล่าสัตว์ และที่สำคัญ พวกเขามีช่างฝีมือเก่งมาก จากเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายสวยงาม การออกแบบ ความคิดสร้างสรรค์ พวกเขารู้จักหลอมโลหะ ทำเครื่องประดับสำริด ทำอาวุธเหล็ก นี่บอกว่าสังคมมีการแบ่งงานแล้ว มีช่างเฉพาะทาง มีศิลปิน มีผู้นำ การค้าขาย บ้านประศาสน์ไม่ได้โดดเดี่ยว จากกำไลหอยทะเล ลูกปัดหินที่ไม่มีในพื้นที่ หัวพระทวารวดี ทั้งหมดบอกว่าพวกเขามีการค้าขายกับภายนอก อาจถึงทะเล อาจถึงดินแดนไกลออกไป พวกเขาเชื่อมโยงกับโลกภายนอกอย่างแน่นแฟ้น ความเชื่อ จากการฝังศพที่ประณีต พวกเขาเชื่อมั่นในชีวิตหลังความตาย ใส่ของใช้ อาหาร เครื่องประดับ บางรายแม้แต่อาวุธไปกับคนตาย การที่แต่ละยุคมีวิธีฝังศพต่างกัน บอกว่าความเชื่อเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา อาจมีศาสนาใหม่เข้ามา มีผู้นำศาสนาสอนสิ่งใหม่ ชุมชน สิ่งที่ชัดเจนคือ นี่เป็นชุมชนแข็งแกร่ง พวกเขาอยู่ที่นี่ต่อเนื่องกว่า 1,500 ปี จากยุคสำริดถึงยุคเหล็ก ผ่านสงคราม ภัยธรรมชาติ โรคภัย แต่ชุมชนยังคงอยู่ นี่บอกว่าพวกเขามีความผูกพันกับที่นี่ รักบ้านเกิดของพวกเขา แม้แต่ทุกวันนี้เมื่อเดินไปในหมู่บ้านบ้านประศาสน์ บรรยากาศยังสงบและอบอุ่น ชาวบ้านดูแลแหล่งโบราณคดี ภูมิใจในมรดกบรรพบุรุษ หลังยุคเหล็กไปอีก 500 ปี บ้านประศาสน์เข้าสู่ยุคใหม่ ยุคของอาณาจักรขอม ศตวรรษที่ 12 ถึง 14 อาณาจักรขอมครอบครองดินแดนนี้ และนั่นคือยุคที่ปราสาทหินพิมายถูกสร้างขึ้น ปราสาทหินพิมายอยู่ห่างเพียง 15 กิโลเมตร เป็นปราสาทขอมที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนไทย สวยงามและยิ่งใหญ่จนเป็นต้นแบบของนครวัด ใครคือคนสร้างปราสาทหินพิมาย คำตอบที่น่าสนใจคือ อาจเป็นลูกหลานของผู้คนที่อาศัยที่บ้านปราสาท คนที่อยู่ที่นี่มา 2,000 กว่าปี มีฝีมือในการทำเครื่องปั้นดิน หลอมโลหะ จัดระเบียบสังคม เมื่ออาณาจักรขอมเข้ามา พวกเขาไม่ได้หายไป แต่ได้รับเทคโนโลยีใหม่ วัฒนธรรมใหม่ ศาสนาใหม่ แล้วนำทักษะของตัวเองผสมผสานกับความรู้ใหม่ สร้างปราสาทหินพิมายขึ้นมา บ้านปราสาทและปราสาทหินพิมายเชื่อมโยงกัน เหมือนบทแรกและบทต่อมาของหนังสือเล่มเดียวกัน บ้านปราสาทได้รับรางวัล PATA Gold Award 1994 และ ASNTA Award 1996 เป็นการยอมรับระดับนานาชาติ แต่คนไทยกลับไม่ค่อยรู้จัก ทำไม อาจเพราะมันไม่มีปราสาทใหญ่โต ไม่มีรูปปั้นสวยงาม มีแค่หลุมขุดค้นและโครงกระดูก แต่ถ้าเราหยุดมองแค่ผิวเผิน ถ้าเราเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลัง เราจะพบว่าบ้านปราสาทสวยงามในแบบของมันเอง มันสวยด้วยความเรียบง่าย สวยด้วยความจริงใจ สวยด้วยเรื่องราวของผู้คนที่มีชีวิตอยู่ 3,000 ปีก่อน ทำไมบ้านปราสาทสำคัญ เพราะมันบอกเราว่า ดินแดนไทยมีอารยธรรมเจริญรุ่งเรืองมานานกว่าที่คิด มันแสดงวิวัฒนาการของความเชื่อที่ชัดเจน มันพิสูจน์ว่าเราเชื่อมโยงกับโลกภายนอกมาตั้งแต่โบราณกาล และที่สำคัญมันยังคงมีปริศนาที่รอคำตอบ ทุกวันนี้ถ้าคุณไปที่บ้านปราสาท คุณจะเห็นหมู่บ้านเงียบสงบ พิพิธภัณฑ์เล็กๆ และหลุมขุดค้น3หลุมที่เปิดให้ชมฟรี ชาวบ้านพร้อมต้อนรับ และปริศนาหลุมที่3ยังคงรอคำตอบ บางทีในอนาคตเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ เราจะหาคำตอบได้ หรือบางทีปริศนาควรเป็นปริศนา ปล่อยให้มันกระตุ้นจินตนาการ กระตุ้นความอยากรู้ สิ่งที่แน่นอนคือ บ้านประศาสน์คือมรดกล้ำค่า มันเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่เขียนด้วยกระดูกและดิน บอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษ ประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องของกษัตริย์และสงคราม แต่เป็นเรื่องของคนธรรมดา คนที่ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ สร้างเครื่องปั้นดินเผา รักครอบครัว เคารพคนที่จากไป คนที่เหมือนเราทุกคน แต่อาศัยอยู่เมื่อ 3,000 ปีก่อน นั่นคือเรื่องราวของบ้านประศาสน์ที่ผมอยากให้คุณจดจำ